เมื่อสิ้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์จังหวัดอุดรธานีได้กล่าวครับว่าในช่วงวันหยุดปีใหม่ สอง วันแรกที่ผ่านมายอดขายคึกคักมากขึ้น แต่ไม่มากครับ ส่วนใหญ่เป็นคนที่กลับมาเยี่ยมบ้าน จะซื้อของให้ครอบครัวและเลี้ยงปีใหม่กัน ทำให้สินค้าทุกอย่างขายดีขึ้นกว่าปกติ ทั้งของกินของใช้เหล้าเบียร์โซดา และของทำบุญใหม่ๆนอกจากนี้ครับยังมีคนจากฝั่งสปป.ลาวเข้ามาซื้อของที่ร้านด้วย ซึ่งสินค้าจิปาถะทุกอย่างเพื่อใช้เองบ้างและซื้อไปขายบ้าง โดยได้กล่าวต่อครับว่าขณะที่ร้านเองก็มีจัดโปรโมชั่นลดราคาด้วย จึงทำให้คึกคัก หลังหมดปีใหม่ไปแล้วกำลังซื้อคาดว่าจะกลับมาเงียบเหมือนเดิม เนื่องจากยอดขายที่ขายได้ในช่วงปีใหม่ ไม่ใช่ยอดขายใหม่ที่เพิ่มขึ้น แต่เป็นยอดขายที่มาเติมกับยอดขายที่ขาดหายไปช่วงก่อนหน้านี้ด้านกรรมการผู้จัดการบริษัทอุดรพลาซ่าจำกัด ผู้บริหารศูนย์การค้ายูดีทาวน์ โรงแรมโมโคและศูนย์การประชุมนานาชาติ มณฑาทิพย์ จังหวัดอุดรธานีกล่าวครับว่าบรรยากาศเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คึกคักกว่าปีที่แล้ว ตั้งแต่วันคริสต์มาสแล้ว แต่อาจจะไม่ดีเท่ากับปีก่อน เนื่องจากมีโควิด ดูจากผู้มาใช้บริการในศูนย์การค้าที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่วันละประมาณ หนึ่งหมื่น คน และยอดจองโรงแรมมีลูกค้าต่างถิ่นและต่างชาติ เช่น ยุโรป ลาว เวียดนาม เข้ามาพักเต็มทั้ง หกสิบแปด ห้อง ยาวถึงวันเคาท์ดาวน์เลยครับ ซึ่งทางศูนย์การค้าได้จัดงานขึ้น โดยมีศิลปินชื่อดังมาร่วมงาน สอง วันครับ โดยโรงแรมเราทุกวันศุกร์และเสาร์จะเต็มตลอด เพราะมีลูกค้าต่างชาติมาพักเยอะ โดยเฉพาะคนลาว หลังๆเริ่มมีจีนเข้ามามากขึ้น หลังมีรถไฟความเร็วสูงมาถึงลาว ข้ามมายังหนองคาย แล้วก็เลยมาเที่ยวอุดรธานี ด้านศูนย์ประชุมก็มีจองประชุมเต็มยาวตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนมากเป็นการจองห้องพักเพื่อจัดงานหมั้นและแต่งงานครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมติชนออนไลน์